เสียงเธอเบาดังสายลมล่องลอยในยามค่ำคืน เหมือนแสงดาวบางดวงที่ส่องมาถึงใจฉัน ฉันเดินบนทางที่ว่างเปล่าใต้ฟ้าที่ไร้จันทร์แม้ดาวดวงหนึ่งที่ส่องมาเสมอ เพราะมีภาพเธอในใจฉัน เหมือนแสงดาวในคืนไร้จันทร์ เธอคือแสงดาวในใจฉันส่องทางฉันให้เดินต่อไป แม้โลกนี้จะมืดสวัสดแค่ไหน ฉันยังมองเห็นเธออยู่ตรงนั้นไม่เคยไกลเกิน แม้คืนจะนานเท่าไหร่แต่เธอไม่เคยหายไปเหมือนแสงอ่อนๆจากหัวใจไม่เคยดับลง อ่า yeah เออเดินผ่านคืนที่มันเงียบงันใจฉันก็คงหาทางไปท่ามกลางแสงดาวที่ลอยอยู่ไกลแค่เธอคนเดียวที่ส่องในใจเสียงของเธอไม่ต้องตะโกนแค่สายตาเธอพาฉันนั้นโคจรหัวใจเต้นตามจังหวะของดวงดาวอยู่กับเธอฉันไม่เหงาอีกต่อไป พอมีภาพในใจฉันเหมือนแสงดาวในคืนไร้จันทร์เธอคือแสงดาวในใจฉันส่องทางให้ฉันเดินต่อไปแม้โลกนี้จะมืดสวัสดแค่ไหนฉันยังมองเห็นเธออยู่ตรงนั้นไม่เคยไกลเกิน แม้ดาวจะเลือนลับตาแต่แสงของเธอยังอยู่ในใจในความเงียบฉันยังไม่ได้ยินเสียงเธอเป็นเพลงกลางฟ้ายามราตรี